มันไอ้แค่ขอสิขออะไรขออะไรขออะไรสิกาขอโชคขอลาภเจ้าค่ะขอนิมนต์อ้ายเขี้ยนะขอเลยจะได้ของจริงนะสิกานะได้ของจริงแน่นอนนะจะบอกให้นะเอาเลยเอาเลยคุณแม่เอาเลยเอาเลยคุณแม่เอาเลยเอาเลยแค่
สาธุ สาธุ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อริสมัตโตเรสีเอมังกุกะมังโกเลเชเอมังนะเปิด
มาเลย
อยากได้เอาเพลงมาเลย
เลยนะนี่พูดแต่ปากไม่ได้เราต้องเอาเพลงมาด้วย
ครับ
เพลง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 เจี๊ยมังโกเลเขียนอังโกเจี๊ย โอกุลิกีอังโกโลเจละมาอังโกเจี๊ยมังโกเลชอน
เพลงมาแล้วครับ หืม ไอ้ยังแบบนี้
สาวเหล่
เอาเขาว่าเพลงกลองยาว
มันคือสาวแหล่มั้งนะ
ไม่มัน cover
อ๋ออ๋อมันเป็น cover บ่เป็นหยัง อ๋อ ขอสามตัวเด้อ นะฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้วเดี๋ยวขอออกข้างนอกโอ้ยแดดอีกเนาะ
เออไอ้เราได้พอปูพญานาค
อืม อ่าพ่อปู่พญานาคเอ้ยสู้ด้วย
ยายสู้
สองงวด
เรือ
ติดแล้วต่อไปเป็นงวดที่สามเด้อ สู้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 
ยายบุญครับ ผู้เหลืองนี่เป็นได้เจ้าของที่เนาะครับ ถ้าเคยมาให้เลขตัวใดเนาะครับ
ขอสามโต้เด้อยายงวดนี่ต้องตรงเด้อ
ตรงตรงศูนย์สี่สี่ศูนย์
รำนานๆก่อน ออกพรรษาแล้วก็รำบวงสรวง
มามาขอหมองนี้ถ้าได้ถือขนาดได้เนี่ย
นานๆก่อน อืม
ยายบุญมาขอที่นี่ทีไรออกทุกทีนะครับสำหรับเลขสองตัวสามตัวเด้อ
ครับแล้วครับท่านผู้ชมให้กำลังแห้งใจให้ในเด้อครับกดไลค์กดแชร์แอดนำแน่ ครับเสียงแอดเป็นยังไงเนาะครับบอกแอดนำแน่เด้อครับ
ยายมาขอครั้งนี้ครั้งที่สองโอ้ครั้งที่สามเนาะ สองครั้งสองครั้งถือว่าเข้าทั้งสองครั้ง
ท่านผู้ชมแจ้งผลรับ ชมแอด หูน้ำเนเด้อครับ
ยังเคยโลก
หืม
ดูมือ
ยายชี้อะไร
อืม อ๋อ
หนึ่งสองสามอ๋อสามสามเสียน
สามเสียนคะ
นาคสามเสียน
พญานาคสามเสียนครับ
ว่าไงยาย
หัวเป็นอะไร
หัวเป็นอะไร
อ๋อ หัว
เจนเนาะเสียนเป็นยังไงครับผม
อ๋อ สามเสียน
หัวเป็นห้าเป็นหก
สาม
มือมาแล้วมือมาแล้ว
เก้านะคะ
สามหัว
สามหัวสามสาม
สาม เก้าสาม
อะไรสามนะครับ
เก้า
สามเสียน นะคะ
คุณจากน้องบัวครับคุณคำชีเนาะ
เก้าสาม เก้า
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสามค่ะ
เก้าสาม
คุณยายบุญบอกแล้วนะคะ
ตอนที่มาตอนนั้นก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
ยายให้ เก้าสาม
เก้าสามครับ หรือว่า ที่ได้อะไรถูกเนาะ
ถ้าไม่ซื้อเอาก็แล้วแต่นะ
ถ้าไม่ซื้อเอาก็แล้วแต่
ถ้าไม่ซื้อเอาก็แล้วแต่ เก้าสาม ถ้าไม่เอาก็แล้วแต่
อะไรยาย
เก้าสามค่ะ
อะไรครับ
อืม อืมเสียง
อะไรครับยาย
ยายชี้อะไรเนี่ย
ตัวไหนครับชี้อะไรเนาะ
อะไรเนาะ
เออ
ชี้อย่างนั้นลูกหลานบ่รู้ได้เนี่ย
อ่า
ตัวไหนเนาะยาย
อันนั้นช่วยเหลือเจ้าของบ้านด้วยค่ะเจ้าของบ้าน
เออร้องดังๆเลย
นี่นี่
ไหนไหน
นี่ตรงไหนครับนี่
เมื่อกี้กำลังกระซิบบอกเจ้าของ
ไหน
ไหน
ยังไม่เห็นเลยครับ
ไหน
ไม่เห็นเลยครับ
ไม่เห็นครับ
ตัวไหนครับ
เห็นแต่หลอดไฟดิ
ศูนย์เหรอ
กลมๆเหมือนเลขศูนย์
ใช่ไหมครับ
หลอดไฟเป็นศูนย์ที
หลอดไฟ
ครับเอา
สามเสียนก็สามศูนย์สามบ่
เอายายยาย พูดออกมาเลย
พูดให้ลูกหลานได้ยินหน่อยครับ
ทำให้พูดยกยกนิ้วมือยกนิ้วยกนิ้วยายยกนิ้วยกนิ้ว
ยกนิ้วได้ไหมครับ
ไหนตัวไหน
ไหน
ไหน
หนึ่งบอก หนึ่งหนึ่ง
อย่างเนาะฮะนี่เนาะ
อย่างเนาะ
มันเมื่อกี้มันศูนย์ศูนย์นี่สิเป็นหนึ่งหนึ่งบ่ หนึ่งศูนย์บ่
บ่บ่ฮู้เด้
บ่หูดอกยายเอ้ยปูเอ้ย
งั้นชี้ให้ถึงเลยก็ได้ครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
ถ้าแน่จริงก็บอกเลขเลย บอกตรงๆเลย
เอาเอา อย่างเนาะฮะนี่เนาะ
แปลเอาด้วย
แปลเอาเด้อเออเอาสี่ใส่แต่
อืม
ชี้ตรงไหนเนาะวันนี้เนาะ
สี่ศูนย์บ่ครับ
เอาเอา
ดูเอา
เอาไม่เอา
ดูตรงไหน
เอาเอาเอา
ไหนจะให้ดูตรงไหนนี่
ตรงไหนเนาะวันนี้
อ่ะ อ่ะ ดูตรงไหนเนาะนี่เนาะ
อันนี้คือศู อันนี้คือศูนย์
อันนี้คือศูนย์
ศูนย์
อืม
กลมๆเป็นศูนย์
สี่ก็เป็นสี่บ่
โอ้ยบอกอย่างนั้นลูกหลานจะรู้บอก
โอ้ยลูกหลานมันปึก
ลูกหลาน
บ่ฮู้เด้นี่
ลูกหลานบ่ฮู้
ลูกหลานบ่ฮู้
สี่อันนี้ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์
อันนี้
สาม
สาม
ห่วยคือมาตรงกันหลายหม่องแท้
สามศูนย์บ่ยาย
ใช่สามศูนย์เก้า
อ้าวแม่แล้วแม่แล้วล่ำเลยถามแม่นเอาเอาเอาเออแม่แล้วสามศูนย์เอา
สาม สามศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า
เอา โอ้ยสามศูนย์แท้แน่นอนฮะเนี่ย ปาดมาแห้งเลยเธอนี่
สามศูนย์เก้านะ สามศูนย์เก้าครับ
สามศูนย์เก้า สามศูนย์เก้าวะครับ
มือตามไม่ขึ้น
หมื่นตาบ่ขึ้น
มือตามไม่ขึ้นอ๋อเป็นอย่างเนาะมือตามไม่ขึ้นฮะเนี่ย
เป็นหยังยังหมื่นตาบ่ขึ้น
เขาไปให้มือ
เขาบ่ให้หมื่น
ฮะ
ก็ให้
ชี้อย่างเดียว
ใครจะรู
เมื่อกี้เขาก็มากระซิบนะคะมากระซิบบอกยายหกสองแต่ยายไม่มีคนซื้อให้นะคะเนาะ
้
บ่
ของบ้านค่ะ
อ๋อมากระซิบบอกบ่
ค่ะงวดเมื่อกี้กระซิบบอกหกสอง
หกสองบ่มีไผซื้อ
งวดที่แล้วเพิ่นให้หกสอง
ไม่มีใครไปซื้อให้
อื มเสียดาย
เสียดายไม่ได้ซื้อนะคะ
เฮาบ่ได้เข้ามาเนาะ ตัวใดครับ
สามศูนย์สอง
บอก
สามศูนย์บ่ยาย
ตรงๆเลยบอกตรงๆเลย
ปู ปูหรือไผเนาะนี่มานี่เนาะ
ลูกหลานไม่รู้บอกตรงๆเลยบอกตัวเลขเลย
บอกเป็นตัวเลขเลยนะครับ
อ่ะ
ของบ้านเนี่ย
เออกระดาษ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 เพชร
ตะโกนเลยตะโกนเลยเออกระดาษกระดาษ
ลืม
เอากระดาษมา
ถ้าไม่เอาเสียใจนะ
ถ้าไม่เอาเสียใจตัวไหนครับ
ไม่เอาเสียใจนะ
ตัวที่บอกเมื่อกี้
เก้าสามศูนย์ศูนย์สามเก้าเนาะค่ะเนาะ
เก้าศูนย์เก้าโอ้สามศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้าเก้าศูนย์สามเอา อันนี้ก็ชี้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 
จริงแล้ว
ชี้อีกแล้ว
หนึ่งสองสามชี้
สามศูนย์เก้า
หนึ่งสองสาม
แม่นอยู่บ่
แมนเพิ่นบอก
เป็นห้องบอกแล้วบ่
แมนครับ
ผู้ใดบอก
ยาย ยายบุญ
ได้อ่ะปูปูปูเขียนให้แน่ครับนี่
เขียนให้แน่ครับผม
เขียนเขียนให้แน่
เออ
เขียนไม่เป็น
เขียนไม่เป็น
ไม่เคยเขียนหนังสือเลย
ไม่ ไม่เคยเขียนหนังสือ
เป็นพ่อปู่พญานาคอยู่แต่ในน้ำรู้จักไหม
อ๋อพ่อปู่พญานาค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อยู่แต่ในน้ำ
อยู่แต่ในน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนให้ดูเด้อ
เก้า
นับ
ปู
อัญมณีที่ติดอยู่ที่
ครับผม
ครับผมอุ้ยบอกมวนครับปูเฮา
พญานาคได้เก้า ก็คือเลขเก้านะครับ
สีแดงๆ นะคะมีเก้าลูกเก้าจุด
เก้าสามศูนย์เก้าสาม
เก้าสามศูนย์
ตัวนี้ปะ
อืมเก้าสามศูนย์ค่ะ
ครับ
มีสามตัวไหม
เก้าสามศูนย์
มีสามตัวเอาดูด้วย
อะอะไร
นี่
ตัวไหนเลขอะไร
นี่ชี้ให้ดูหน่อยเลขอะไรนี่ชี้อย่างนี้เลขอะไรน่ะ
ฮะ
เลขอะไรนี่ชี้อย่างนี้เลขอะไร
เลขสี่ป่ะ โอ้ยอย่างเนาะฮันนี่เนาะ <laughs> ใครใครแปลออกบอกหน่อย แต่ว่าสามศูนย์เนี่ยโอเคแล้วบอกว่า แต่สามตัวเนี่ยยังตีไม่ออกนะครับ เป็นไรพี่ทิพย์
หืม
สามศูนย์สามบอกเพื่อนบอกยังกันสองคน อ๋อเอาแล้วเด้อฮันนี่เด้อ
อืมนี่อย่างเนาะ
บอกกันหูเรื่องเนาะฮันนี่
ตะโกนเลยตะโกนเลย
เราบอกกันสองคนไหม
อ้าวเดี๋ยวก็ระบาดเท่นี่
มวนอยู่สองคนเด้อฮันนี่เด้อ เขาก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นว่าอย่างกัน เอา
ตัวใด
บอกตรงๆเลยพ่อปู่ บอกตรงๆ
ไม่บอกโนเลขใครจะไม่รู้
บึก บึกบ้าอะไรไม่ใช่บึก
ไม่ใช่ปึก
เก้า
ตัวไหน
กูหัวพญานาคมันเป็นอะไร
สาม
สาม
หัวหัวมีอยู่สาม
โอ่งนำบ่
สามเสียน
เอาในนี้ก็พอแล้วไม่
บอกคนไม่ผิดนะครับคุณผู้ชม
ไม่ต้องเอาอันอื่นเอาในนี้
ต้องเอาอะไรอีก พอแล้ว
อ่ะตะโกนบอกนะครับเอาชัดจะเลย ยาย โอ้โหตะโกนบอกนะครับ
เมื่อยแล้วครับคุณผู้ชมเมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วว่าสั่น
อ่าตะโกนตะโกนแน่ลูกหลานอยากฟังเสียงสวรรค์ อ่ะเดี๋ยวเตรียมเตรียมฟังเสียงสวรรค์เด้อ
ล่าง
ล่างตัวไหนครับล่าง
อ่ะเขียนให้เลย
เขียนให้เลยว่าสั่น
อืม
เอาล่าง แปด
แปด
ศูนย์
ศูนย์
เออ แปดศูนย์
เออ จะบะเชงแล้ว
ยายเปียกเปียก เปียก
เอาหันออกมาให้เบิ้งแน่ เอาสามศูนย์เก้าแล้วก็
เก้าสาม
เก้าสามแล้วก็
แปดศูนย์
แปดศูนย์
ศูนย์เก้าเก้าสามแปดศูนย์
เห็น
อ่าชัดเจนชัดเจนสามศูนย์เก้าเก้าสาม
เก้าเก้าสาม
แปดศูนย์
สามแปด
อ่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์พี่น้องพิมพ์พิมพ์ช่วยกันพิมพ์นะครับสามศูนย์เก้าเก้าสามแปดศูนย์ ตัดเล่นเอาเด้อ
เป็น
ถูกมาแล้วสองงวดซ้อนแล้วนะครับที่นี่ครับ
ล่าง
ใช่ใช้
ครับเป็นเลขตัวนี้เนาะ
ดุลพินิจเอา
นะครับก็ใช้
สามศูนย์เก้าเก้าสามแปดศูนย์นะครับ
การรับชมนะคะ
ครับขอทันทีหลังจากออกพรรษาครับ
เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
พญานาคราชเนาะ
อืม
ไม่เท่านั้น
นะครับ สามศูนย์เก้าเก้าสามแล้วก็แปดศูนย์เด้อนะครับท่านผู้ชม
สามศูนย์เก้า
แปดศูนย์
เก้าสามแปดศูนย์นะคะ
อ่ะพิมพ์กันหน่อยนะครับ เอฟ ซี พิมพ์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 สามศูนย์เก้าเก้าสามแปดศูนย์สาธุสาธุ
เอา ก็ถือใจคักเหรอครับ
ถือใจคักนอกบัดเทนี่เนาะ
อืมเพราะว่าเพลงมือนี้ก็
ตัวนี้ละเนาะ
แมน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 
ครับ
สามศูนย์เก้า
ไอ้ตรงตรงแน่ตรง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 
ไหนเข้าไปหน่อย
สามศูนย์เก้า
โอ้สามศูนย์เก้าเก้าสามแปดศูนย์
แปดศูนย์
อ่ะ โอเคอย่าบังหน้าย่ายเอาลงต่ำๆแน่มันบังหน้าย่ายน่ะมันบ่เห็นความสวยเด้นี่
สวยแห้ง
สามศูนย์เก้า เก้าสาม
สามศูนย์เก้าเก้า
แปดศูนย์นะคะเนาะ
ครับ
สาม แปดศูนย์ค่ะ
ชอบ
ตัวนี้ ก็ตัวนี้ด้วย
ตัวนี้ด้วย
ตัวนี้คือข้างหลังเนาะ
อืม
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันชอบสามตัว
ข้างหลัง อืม
สามศูนย์เก้าแล้วก็แปดศูนย์ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
นะครับเป็นงวดวันที่สิบหกเนาะไม่ได้เขียนเนาะไม่ไม่ได้เขียนงวดให้แต่
ครับ สิบหก
เป็นเออไม่ใช่เป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกาเออโอ้ยว่าไป
เดือนยังยาย ว่า วันที่หนึ่งเอ้าผมก็ว่าวันที่สิบหกผมก็ยังงงอยู่นี่
อืม <laughs>
หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ
อ่า นะครับก็ นะครับสามศูนย์เก้าเก้าสามแล้วก็แปดศูนย์นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
อ่าเป็น
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ